และ Evil Dead ภาคแรกในยุค แปดสิบ ดูครั้งแรกภาพความสยดสยองยังคงติดตาติดใจ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ อยากจะทำหนังในลักษณะนี้บ้าง ดังนั้น prompt character ตัวละครจึงสำคัญมากๆ พอๆกับ prompt สไตล์ของหนังที่ควรวางไว้เป็นบรรทัดแรกของการ generate เช่นถ้าเป็นหนังผีก็ควรเป็น prompt สไตล์หนังผี ถ้าหนังไซไฟก็ควรเป็น prompt สไตล์หนังไซไฟ ถ้าเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน สาม ดี ก็ควรเป็น prompt สไตล์ สาม ดี แอนิเมชัน ห่างหายไม่เจอหน้าค่าตากันเสียหลาย อี พี เพราะผมไปเรียนรู้เพิ่มเติม ลองผิดลองถูกการทำหนังสั้นด้วย AI แบบ text to video หรือแปลงข้อความเป็นคลิปวิดีโอเลย โดยไม่ต้องเสียเวลามา gen รูปแล้วนำรูปนั้นไปสร้างเป็นวิดีโอ งานที่เริ่มจาก Image วิดีโอที่ได้ motion การเคลื่อนไหวของกล้อง บางครั้งดูแล้วมีความเป็น block shot มากกว่าความเป็นหนัง และการมาของโหมด ที ทู วี ศูนย์ หนึ่ง Director ของ MiniMax ให้หลัว AI มันเข้ามาตอบโจทย์ แก้ไขข้อบกพร่องเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี นั่นคือ สาม หนังสั้นที่สร้างจาก AI ในแบบ text to video หรือแปลงข้อความเป็นคลิปวิดีโอ ด้วย MiniMax Hailuo AI ในโหมด ที ทู วี ศูนย์ หนึ่ง Director เรื่องแรกผีอำมหิต เรื่อง สอง AI Zombie อยู่ในช่องจินตกาล AI เรื่องที่ สาม ลูกแมวจรกับร้านขนมปัง อยู่ในช่องเพลินจิตตา เป็นอีกช่องของผมที่เน้นไปที่งานการ์ตูนแอนิเมชัน โดยมีดนตรีในการขับเคลื่อน ใครชอบงานแอนิเมชันตามไปกดติดตามได้ จะแปะลิงก์ไว้มุมบนขวาและคำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนี้ ส่วน อี พี นี้ก็จะเน้นไปที่เบื้องหน้าเบื้องหลัง ที่มาแรงบันดาลใจของหนัง Evil Ghost หรือผีอำมหิต และ Evil Dead ภาคแรกในยุค แปดสิบ ดูครั้งแรกภาพความสยดสยองยังคงติดตาติดใจ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ อยากจะทำหนังในลักษณะนี้บ้าง ความคิดแรก ผมอยากจะทำเป็นหนังตัวอย่างเท่านั้น แต่พอนำความต้องการไปถาม ChatGPT ให้ทำ prompt ออกมานำไปสร้างวิดีโอที่ MiniMax Hailuo AI แค่ได้เห็นคลิปเท่านั้น ผมเปลี่ยนใจทำเป็นหนังสั้นดีกว่า และคาดหวังว่า Evil Ghost ผีอำมหิต จะได้หนังสั้น AI ที่ดูแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นที่ผ่านมา หนังสั้นที่ได้ดูต่างจากที่ผ่านมาจริงๆ ในแง่ของมุมกล้องการเคลื่อนไหวของภาพ แต่ส่วนการเล่าเรื่องกลับไม่เป็นอย่างนั้น อาจเป็นเพราะคำสั่ง prompt ที่ได้จาก จี พี ที มีความเป็นตัวอย่างหนังมากกว่าเป็นหนัง จึงดำเนินเรื่องสลับไปสลับมา ดูไม่ต่อเนื่องเท่าใดนัก แต่ผมก็เลือกจะนำเสนอในรูปแบบนี้ ไม่แก้ไขหรือลำดับเรื่องใหม่ให้ดูง่าย เข้าใจมากขึ้น หากสังเกตให้ดีทั้ง สาม ตอน มีจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์ในบ้านจบลงด้วยเหตุการณ์ในป่าทั้งหมด ถ้าจัดลำดับเหตุการณ์ในบ้านแต่ละตอน แยกออกจากเหตุการณ์ในป่า ตัวหนังก็เล่าเรื่องอยู่พอสมควร และฉากจบของตอนสุดท้ายหนังวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง เพื่อให้หนังดูวนลูปเป็นวงกลม ต้องบอกก่อนเลยว่าปัญหาหลักๆ ของการทำวิดีโอจากข้อความหรือ text to video ก็คือ การกำหนดคาแรคเตอร์ตัวละครให้เหมือนกันตลอดทั้งเรื่อง ผมไม่สามารถทำให้เหมือนกันไปทุกคลิปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าตาตัวละครอาจมีผิดเพี้ยนไปบ้าง ผมแก้ปัญหาด้วยการ gen คลิปให้เยอะๆ แล้วเลือกส่วนที่ดีที่สุดมาใช้ ส่วนโหมด Image Reference Character หรือใช้รูปภาพในการอ้างอิงตัวละครนั้น ผมได้ลองแล้ว คลิปที่ได้ ใบหน้าของตัวละคร ดูแล้วมันแข็งๆไม่เป็นธรรมชาติ ดังนั้น prompt คาแรคเตอร์ตัวละครจึงสำคัญมากๆ พอๆกับ prompt สไตล์ของหนัง ที่ควรวางไว้เป็นบรรทัดแรกของการ generate เช่นถ้าเป็นหนังผีก็ควรเป็น prompt สไตล์หนังผี ถ้าหนังไซไฟก็ควรเป็น prompt สไตล์หนังไซไฟ ถ้าเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน สาม ดี ก็ควรเป็น prompt สไตล์ สาม ดี แอนิเมชัน โดย prompt สไตล์หนังต่างๆ สามารถไปถาม ChatGPT ทำให้ได้ ผมให้ จี พี ที ทำมาให้ ห้า แบบแล้วมา generate ดู เลือกสิ่งที่ชอบมาวางไว้ในวรรคแรกของทุกๆ คลิป โทนสีของหนังทั้งเรื่องก็จะไม่ดูโดดไปมา ส่วนขั้นตอนการทำหนังก็คงไม่แตกต่างกันมากนักจาก อี พี ที่ผ่านๆมา โดยเริ่มต้นที่นำความต้องการเราไปถาม ChatGPT ทำ prompt ให้ หนังสั้น AI Evil Ghost ผีอำมหิต ผมเริ่มต้นด้วยการนำลิงก์หนังตัวอย่าง Evil Dead ผีอมตะ จาก YouTube มาให้ จี พี ที ถอดจากวิดีโอเป็น prompt รูปภาพ เพื่อนำไปสร้างเป็นวิดีโอแล้วนำไปตัดต่อเป็นหนังตัวอย่างต่อไป ผลที่ได้ก็คือ ChatGPT ไม่สามารถถอดวิดีโอจาก YouTube ออกมาเป็น prompt ภาพอย่างที่ต้องการได้ แต่พอจะหาข้อมูลหนัง Evil Dead ที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต รวบรวมออกมาเป็น สิบ prompt ภาพ มาให้ผมเป็นการทดแทน เมื่อได้ สิบ prompt ภาพจาก ChatGPT ซึ่งมันอาจจะดูน้อยเกินไปสำหรับการนำไปทำหนัง เราก็สามารถเอา prompt ในแต่ละซีนกลับไปถาม ChatGPT เพื่อแตกซีนออกเป็นช็อตอีกสัก ห้าถึงหก ช็อตเพิ่มเติม เท่านี้เราก็จะได้ prompt ภาพเอาไปสร้างวิดีโอได้กว่า ห้าสิบ prompt แล้ว จากนั้นก็นำ prompt ที่ได้ไปสร้างภาพเคลื่อนไหวที่ Minimax ให้หลัว เอ ไอ ในโหมด ที ทู วัน Director โดยไม่ลืมวาง prompt สไตล์ของหนังในวรรคแรก และคาแรคเตอร์ตัวละครในวรรคสอง แล้วนำ prompt ภาพที่ได้วางในวรรคที่ สาม เท่านี้รอสักครู่ก็จะได้คลิปวิดีโอออกมาแล้ว ทีนี้ก็มาถึงงานด้านเสียงที่ถือว่าโหดสุดๆสำหรับการทำหนังสั้นด้วย เอ ไอ แบบไม่มีบทสนทนา โดยใช้ภาพและเสียงในการขับเคลื่อนหนังเท่านั้น เสียงที่เกิดจากดนตรีประกอบที่คลอไปกับหนัง พร้อมปลุกเร้าอารมณ์คนดูให้มีส่วนร่วม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะแค่เอา prompt ดนตรีจาก ChatGPT มา gen ใน Suno เอ ไอ ก็ได้ดนตรีประกอบออกมาแล้ว แต่ที่เป็นปัญหาก็คือเสียง Sound Effect เพื่อสร้างมิติความลึกให้กับหนังนี่สิยากมากๆ เพราะ Evil Ghost เป็นหนังผีกึ่งแอคชั่นที่มีฉากความรุนแรงหวาดเสียวอยู่พอสมควร AI Video to S F X ElevenLabs io ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ หลายคลิปไม่ยอมทำซาวให้ ผมต้องไปหาซาวใน Canva ที่ฟังแล้วเหมาะสมมาวางแทน กว่าจะหาซาวได้ กว่าจะวางให้ตรงพอดีกับตำแหน่งที่ต้องการ โอ้ ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ ส่วนการทำเสียง Sound Effect ใน Video to S F X ElevenLabs io ก็ไม่มีอะไรมาก แค่วางคลิปที่ต้องการสร้างเสียงลงไป รอสักครู่ เอ ไอ ก็จะทำเสียงมาให้เราสี่เสียง เลือกเสียงที่ชอบ กดดาวน์โหลด เท่านี้ก็ได้คลิปพร้อมเสียงออกมาแล้ว ในเวอร์ชันฟรีจะสร้างเสียงได้แค่ สิบ คลิป พอครบ สิบ คลิปต้องรออีก หนึ่ง ชั่วโมง จึงจะทำต่อได้ และทั้งหมดนั้นคือเบื้องหลัง behind the scenes หนังสั้น เอ ไอ Evil Ghost ผีอำมหิต ซึ่งถูกแบ่งเป็น สาม ตอน ที่ท้ายคลิปนี้ผมจะนำทั้ง สาม ตอนมาต่อๆกัน เพื่อดูกันแบบเต็มๆ มันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป หากดูแล้วชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้จินตกาล เอ ไอ ด้วยนะครับ เพราะเราคือจินตกาล เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ความบันเทิงที่มาพร้อมคุณภาพและเทคโนโลยี
ช่วงนี้ ALISA สามจุดศูนย์ เปิดให้ใช้ฟรี หนึ่ง เดือน เพียงสมัครและกรอกโค้ดจินตกาล เอ ไอ ลงไป ถ้าใช้แล้วไม่ชอบก็กดยกเลิกได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ไปดูกันได้